สวัสดีครับ ผมนายจักรชัยบุญโชตินะครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องของ LINE Shopping นะครับ LINE Shopping นะครับถือว่าได้เป็นจุดเริ่มต้นของการช็อปออนไลน์เพราะ LINE Shopping นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่รวมเอาร้านค้าในโซเชียลนะครับที่ใช้เครื่องมือ My Shop มาไว้ในจุดเดียวนะครับ จุดเด่นของ LINE Shopping นะครับก็คือลูกการที่ลูกค้าสามารถแชทกับร้านค้าได้โดยตรงนะครับ โดยไม่ต้องผ่านแอปให้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ยังสามารถแชร์ตัวสินค้าหรือร้านค้าที่ถูกใจไปได้นะครับ แล้วในเรื่องของการชำระเงินนะครับ ยังสามารถชำระได้อีกหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงิน หรือผ่านแอปธนาคาร หรือว่าจะเป็น LINE Rabbit หรือ LINE Pay นะครับ ก็สามารถทำได้ แล้วเราดูเหตุผลกันครับว่าทำไมต้องเป็น LINE Shopping ไปชมกันเลยครับ
Why Line Shopping นะคะ หลายคนถามโซอี้ว่าทำไมเราจะถึงต้องใช้ Line Shopping ด้วยนะคะ วันนี้โซอี้มีเหตุผลดีๆ มาฝากถึง 4 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อ 1 นะคะ เราสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ ๆ ได้ค่ะ หลายคนอยากจะได้ลูกค้าใหม่มาก เพราะว่าเราทำการตลาดมาหลายปี คนติดตาม Line OA ก็มีแต่ลูกค้าเก่า การเพิ่มลูกค้าใหม่ เราก็จะต้องหา channel ใหม่ ๆ ช่องทางใหม่ ๆ ในการสื่อสารกับลูกค้าออกไป ซึ่ง Line Shopping ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ทำให้ผู้คนพบเจอร้านค้าของเรานั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่ 2 นั่นคือว่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทำให้แผนการสื่อสารของเราเนี่ยครบวงจรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะวางแผนให้การสื่อสารการตลาดของเราเนี่ยครบทุกช่องทาง Line Shopping ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ จะช่วยเชื่อมโยงร้านค้าออฟไลน์ และก็ออนไลน์ของเราด้วย วันนี้สำหรับใครที่ทำธุรกิจมีหน้าร้าน ก็เรียกว่าเป็นร้านออฟไลน์เนาะเราก็สามารถมี QR code ให้ลูกค้าสแกนปึ่งนะคะ แล้วมาติดตาม Line Shopping หรือ Line OA ของเรานะคะ หรือ My Shop ของเราเนี่ยบนโลกออนไลน์ได้ เราก็จะได้ลูกค้านะคะจากโลกออฟไลน์มาติดตามออนไลน์ของเรานะคะ ข้อที่ 4 นะคะ นั่นคือได้รับสิทธิพิเศษมากขึ้นด้วยการเพิ่มยอดขายผ่าน Line Point นั่นเองค่ะ หลายคนถามว่า Line Point คืออะไร Line Point นะคะ คือวันนี้ลูกค้าค่ะที่เขาซื้อของผ่าน Line Shopping เขาสามารถได้รับ Line Point นะคะ แล้ว Line Point เนี่ยก็เอามาเป็นเงินสดนะคะ ในการซื้อของในร้านค้าต่างๆ บน Line Shopping เพราะฉะนั้นร้านค้าของเราถ้าเกิดว่าได้โปรโมทบน Line Shopping เนี่ยเรียกว่าก็สามารถเพิ่มยอดขายได้นั่นเองค่ะอ่ะ คราวนี้มาดูว่าพอเราได้โปรโมทบน Line Shopping เรามีโอกาสโปรโมทณตำแหน่งไหนบ้าง ต้องบอกเลยตำแหน่ง Wallet นี้สุดยอดมากๆนะคะ ซึ่งร้านค้าของเราจะไปปรากฏบน Wallet Tab นะคะ และถ้าเกิดเราเป็นร้านค้าที่ขายดีมากๆนะคะ ตัว Line Shopping เองนะคะ เขาก็จะคัดเลือกร้านค้าของเราเนี่ยให้ไปอยู่ในดีลพิเศษจากร้านค้าได้ รวมถึงถ้าเกิดเรามีสินค้าใหม่ๆ ที่น่าสนใจมา เราก็สามารถโปรโมทในตำแหน่งไอเทมใหม่สุดปังได้ด้วยกันนะคะ และไม่น้อยหน้าไปกว่านั้น ตัว LINE Shopping เองก็มีการไลฟ์ค่ะ สามารถถ่ายทอดสดได้ ถ้าวันนี้เราเป็นร้านค้าที่ได้รับการแนะนำเราก็มีโอกาสที่จะไลฟ์นะคะ ร่วมกับ LINE Shopping ใน LINE Official Account ของเขานั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูกันนะคะว่า LINE Shopping เขาชอบร้านค้าแบบไหน การที่เราจะได้โปรโมทบน LINE Shopping ข้อแรกเลยคือเราจะต้องมี My Shop ก่อนนะคะ ร้านของเรามี My Shop ก่อน แต่ว่าเขามีเงื่อนไขเล็กๆ น้อยๆ ที่จะได้รับการโปรโมทค่ะ มาบอกเรื่องแรกเลย เรื่องแรกก็คือว่าร้านค้าของเราจะต้องมีสินค้านะคะ 3 รายการขึ้นไปค่ะ การใส่สินค้าน้อยๆ ก็อาจจะทำให้ร้านค้าเราดูไม่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นค่ะ เรามีสินค้าเยอะแค่ไหนใส่เข้าไปให้ครบค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ก็คือว่าร้านค้าของเราก็ต้องมีระบบชำระเงินและบิด Line Pay นั่นเอง LINE Shopping เขาก็จะชอบคุณเป็นพิเศษค่ะ และข้อที่ 3 นะคะ ก็คือเราจะต้องเป็นร้านค้าที่มี Premium ID ทำให้ลูกค้าเนี่ยจดจำง่ายนั่นเอง เวลาเราเปิดบัญชี Line Official Account มาค่ะ ตอนแรกเราจะได้ Basic ID มาใช่ไหมคะ แต่เราสามารถซื้อ Premium ID ทำให้ลูกค้าจดจำง่าย แล้วก็คนมาติดตามเรามากขึ้นด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ LINE Shopping เขาก็จะชอบร้านค้าเราเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีครบทั้ง 3 ข้อนี้แล้วมีอะไรบ้างนะคะ 1 ก็คือมีรูปสินค้าชัดเจนมากกว่า 3 ชิ้นนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือมีระบบการชำระเงินและบิด LINE Pay และข้อที่ 3 ก็คือว่ามี Premium ID แค่นี้นะคะ คุณก็มีโอกาสจะได้โปรโมทผ่าน LINE Shopping แล้วค่ะ คราวนี้มาดูว่าถ้าอยากขายของผ่าน LINE Shopping จะต้องทำอย่างไรค่ะ เงื่อนไขที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือต้องใช้ My Shop ค่ะ แล้วมีกันหรือยังคะ วันนี้ใครยังไม่มี My Shop ฟังดีๆนะคะ โซอี้จะมาเล่าถึงข้อดีของการใช้ My Shop ให้ฟังนะคะหนึ่งเลยต้องบอกว่าเขาเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขายของเรานะคะ ให้ตอบโจทย์ธุรกิจการขายของบนโลกออนไลน์ เป็นระบบหลังบ้านที่สำคัญมากๆ ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยต้องรีบดาวน์โหลดไว้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เราสามารถเปิดร้านค้า My Shop ได้ฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ได้โปรโมทผ่าน LINE Shopping ด้วยนะคะ รวมถึงการที่เรามี My Shop เนี่ยเขาก็ยังจะเป็นเครื่องมือช่วยขายทำให้เราเนี่ยสามารถออกออเดอร์ทันทีผ่านแชทได้ และอีกทั้งเรายังสามารถจัดแคมเปญต่างๆ ผ่านตัวฟีเจอร์ที่ My Shop มีด้วย ไม่ว่าจะเป็นการให้คูปองลูกค้า หรือการ broadcast ในรูปแบบต่างๆ